สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปแอบดูพ่อบ้านทำงานกันค่ะ วันนี้เย็นวันเสาร์ค่ะ วิถีชีวิต <laughs> ของบ้านเราเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนมากก็ของคนออสเตรเลียก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครมีบ้านก็ทำสวนทำบ้านกันไปค่ะ แต่ถ้าเช่าอยู่ก็สบายหน่อยค่ะ เพราะถ้าเรื่องสวนเรื่องแบบนี้ก็คือเจ้าของ เจ้าของบ้านที่ให้เช่าอะค่ะ landlord นะคะเขาจะเขาจะจ่ายให้กับเอ่อบริษัท real estate ที่ดูแลทำการเช่าอะนะคะ แล้วก็เขาก็จะจ้างคนมาดูแลให้เราซึ่งผู้เช่าไม่ต้องจ่ายอะไรค่ะ ลมค่ะ บ้านรกเชียวมีแต่ใบไม้ คนทำงานหนักก็ทำไปค่ะ <laughs> ใครมีหน้าที่ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายไป เออ มีความสุขตามประสาค่ะ <laughs> ต้นไม้ก็ยาวค่ะ ไม่ได้ไม่ได้แต่งกิ่งเขาเนี่ย แห้งค่ะ ฝนไม่พอ ยังแล้งอยู่ ฝุ่นคลุ้งเชียว <laughs> เพื่อนบ้านเขาไปแล่นเรือกลับมาค่ะ ตัดฝั่งนู้นเสร็จก็จะมาตัดฝั่งนี้ค่ะแต่บ้านข้างๆเขาเริ่มตกแต่งคริสต์มาสกันแล้วค่ะ แต่บ้านเราคงไม่แต่งเพราะว่าพ่อบ้านจะอยู่บ้านคนเดียว แดดร่มลมตกค่ะ เดี๋ยวแม่บ้าน ไปดูสวนแม่บ้านดีกว่า ให้พ่อบ้านแกตัดหญ้าของแกไปค่ะ